ครับสวัสดีครับสำหรับคนรักในด้านเสียงเพลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำครับ mix นะครับ รุ่นนี้นะครับวันนี้จะมาใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์แบบเดิมๆนะครับโดยใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับแบตรถยนต์ครับรุ่นนี้ใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟรถยนต์ครับถ้าไฟบ้านก็จะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ แถมไปให้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานครับว่าใช้ยังไงนะครับท่านก็เอาสายนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับที่แปลงไฟนะครับที่จุดบุหรี่นะครับเอาสาย ยู เอส บี ไฟเลี้ยงนะครับเสียบไปที่นี่นะครับ ปุ่ม power จะอยู่ด้านหลังนะครับโอเค ส่วนนี้ก็ไปเสียบกับที่จุดบุหรี่ของเครื่อง ไฟรถยนต์นะครับ โอเคนะครับ <coughs> แดงขาวนะครับท่านก็เสียบ output นะครับ ที่มิกเซอร์นะครับ ส่วนหูเหลืองตัวนี้นะครับก็ไปเสียบกับ รู เอ ยู เอ็กซ์ ของเครื่องเสียงนะครับ โอเคแล้วท่านก็กด เครื่องเสียงนะครับเลือกไปที่หมวด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับโอเคต่อไปนะครับผมก็จะเสียบไมค์ครับ รุ่นนี้นะครับ สี่ Channel นะครับ เพิ่มมาอีกสองคือ ยู เอส บี กับบลูทูธนะครับ มาต่อไปผมก็จะเชื่อมบลูทูธนะครับ เชื่อมบลูทูธนะครับไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ โอเคได้ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับทีนี้ก็ บรรเลงเพลงได้เลยเดี๋ยวผมเช็คน้ำเสียงไมค์ให้ดูนะครับว่าเสียงจะเพราะขนาดไหนครับ นี้ยังไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบเช็คเช็ค
ต่อไปเปิดเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ก็มีสิบหกโปรแกรมด้วยกันนะครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเสียงนะเช็คเช็ค one one ฮัลโหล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 หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบฮัลโหล
เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับ จะร้องรำทำเพลงคาราโอเกะในรถก็ได้นะครับหรือเครื่องเสียงที่แต่งมาก็ร้องรำทำเพลงได้เลยนะครับสุดยอดครับกับ mix รุ่นนี้นะครับใช้ทั้งได้ไฟใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟรถยนต์นะครับมาประการต่อไปก็เองนะครับ ผมได้เชื่อมบลูทูธให้แล้วนะครับ เปิดเพลงที่โทรศัพท์เลยนะครับ
วันนี้ก็แต่งตัวไม่ค่อยจะสุภาพสักเท่าไหร่นะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆค่ะ คัดของบลูกพี่ นี่
สบายครับเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะครับโดยไม่ต้องเสียบสายสัญญาณนะครับ
พิเศษพิเศษทีมงานน้องชายนะคะ ทีมงานสุภาพสาวด้วย
อันนี้คือเครื่องเสียงเดิมๆนะครับถ้าเครื่องเสียงแต่งมานี่ก็สุดยอดเลยนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้นะครับก็จะจะเล่น เครื่องเสียงมิกก็จะไปที่ ยู เอส บี นะครับ
ยืนรอ อยู่ริม
ราคานะครับราคานะครับราคาก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับผม
เหมือน